ก็อยากจะบอกกับพี่ทองนาคว่า ทุกคนที่อยู่ข้างหลัง เขาก็คอย สรรเสริญ พี่ทองนาค ที่อุตส่าห์สละชีวิตเพื่อสิ่งแวดล้อมของบ้านเรา
แม้จะรู้สึกเสียใจอย่างที่สุดที่ต้องสูญเสียสามีไป แต่นางจอมขวัญเสวกจินดา ภรรยาของทองนาคเสวกจินดา แกนนำต่อต้านโรงเก็บถ่านหินจังหวัดสมุทรสาครที่ถูกยิงเสียชีวิต ก็เริ่มทำใจได้บ้างแล้ว หลังได้รับกำลังใจจากผู้คนรอบข้าง ในอีกมุมหนึ่ง เธอก็ยอมรับว่ารู้สึกภาคภูมิใจที่การเสียชีวิตของสามี ช่วยกระตุ้นให้ชาวบ้านลุกขึ้นมาต่อสู้เรื่องนี้มากขึ้น ขณะที่นางวันดีเสวกจินดา พี่สาวของนายทองนาคที่อยู่ในเหตุการณ์ ขณะที่น้องชายถูกยิงก็ยอมรับว่า ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น จึงไม่เคยเตือนให้น้องชายระวังตัว หรือขอให้ยุติการต่อสู้
ตอนนี้ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองและไม่มีใครช่วยแล้ว ส่วนใหญ่ก็เขาอาจจะเป็นคนนำ ทั้งซื้อของทั้งต้มน้ำอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปก็คงไม่ได้ขายแล้ว เพราะว่ามันมีงานอีกอย่างบ้านเช่าเนี่ยมันก็ต้องดูแล ค่ะ ก็ต้องทำทุกอย่าง ดูแล้ว น่าจะตื่นตัวมากขึ้นนะคะ เพราะวันนั้นที่เขาไปสดุดีเนี่ยรู้สึกคนที่ไม่เคยออกก็ออกไป ส่วนหนึ่งก็เสียใจมากแต่ว่าส่วนหนึ่งก็ ภูมิใจที่เขาทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมแล้วก็มีคนยกย่อง ไม่น่าค่ะไม่น่าเสียกำลังใจ เหมือนกับเขาแบบโกรธเคืองแค้นแล้วก็รีบออกมาต่อต้าน ค่ะยิ่งกระตุ้นให้เขาออกมา เสียใจมาก ถ้าตายแทนได้ก็อยากจะตายแทนเขา
วันที่เกิดเหตุก็อยู่สองคนกับเขาเขาขายก๋วยเตี๋ยวอยู่เขาขายก๋วยเตี๋ยวแล้วเวลานั่นเขามานั่งพักตรงนี้ แล้วฉันก็เรียงผ้าวนอยู่ข้างในนั่งที่เก๊ะ ก็ไม่ได้คุยอะไรกันพอ พักหนึ่งก็ได้ยินเสียงปั้งปั้งก็หันมาก็เจอน้องฟุบเราก็เรียกว่านาคนาคไอ้คนยิงก็กระโดดขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไป ตอนนั้นตัวสั่นใจสั่นความตกใจอ่ะแล้วก็สงสารน้องคือแบบว่าดึงน้องดึงก็ดึงขึ้นก็ไม่ไหวฉันก็ตะโกนเรียกแม่เรียกแม่ช่างตัดผมสองคนผัวเมียก็วิ่งมาช่วยกัน เพราะเขาก็รู้ว่ามีคนข่มขู่ไว้เขาก็เตือนลูกเขาว่าให้เลิกเถอะ ลูกเขาบอกว่าทำมาถึงขั้นนี้แล้วเราเลิกเนี่ยคนรอบข้างก็มองว่า ได้มาก้อนใหญ่แล้วสิได้เลิกเราก็ภูมิใจที่น้องเราแบบว่าเขาต่อสู้เพื่อหมู่บ้าน เด็กเล็กวันข้างหน้า เราก็กลัวไม่ใช่ไม่กลัวมันก็ต้องกลัวเพราะเขาทำอย่างถึงขั้นนี้แล้วเราก็ต้องระวังตัวต้องกลัวเหมือนกัน แต่เราก็ต้องอยู่เพราะบ้านเราอยู่ที่นี่แล้ว
ส่วนครอบครัวช่องคันปอน ซึ่งทำร้านตัดผมอยู่ข้างร้านก๋วยเตี๋ยวของนายทองนาค ที่อยู่ในเหตุการณ์วันที่นายทองนาคถูกยิง ต่างก็รู้สึกเสียใจและเสียดาย ที่ต้องสูญเสียคนดีที่ต่อสู้เพื่อส่วนรวมไปเช่นนี้
ก็ผมกำลังตัดผมอยู่นะแล้วก็ได้ยินเสียงปืนอ่ะ ก็ชะโงกหน้าไปก็เห็นมอไซค์มันออกไปแล้ว แล้วก็เสียงพี่สาวเขาร้องไงก็เลยวิ่งไปหาพี่สาวเขาก็คือเขาฟุบอยู่แล้วพี่สาวเขาก็กอดแล้วก็เรียกน้องเขาแหละ ไม่ตกใจก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าอยากจะให้เขาฟื้นมากกว่า ช่วงที่ว่าจะขึ้นศาลตัดสินเนี่ยอยากให้เขาระวังตัวมากกว่านี้ไง ให้เก็บตัวอยู่กับบ้านก็ได้ช่วงนี้มันรุนแรงเขารู้ว่าอันตรายแล้วมีคนขู่เขาก็ไปแจ้งความไว้แล้วนะ ถึงแจ้งความแล้วก็อย่างว่าแหละเรามาอยู่อย่างนี้แจ้งความก็ แค่ลงบันทึกไว้ก็ไม่ได้ใครมีใครมาคุ้มครองเราก็ต้องระวังตัวเอง
ตอนนั้นพี่ตัดผมอยู่กับแฟนพี่น่ะเด็กตัดผมแล้วช่วยกันจับเด็ก เด็กมาร้องก็ช่วยกันจับเด็กพอดีตัดผมเด็กพอดีก็ได้ยินเสียงปืนดังอ่ะก็วิ่งออกไปดู พี่แต่พี่ได้เห็นมอไซค์เนี่ยวิ่งออกไปทางปากซอยแล้ว แล้วก็ได้ยินเสียงป้าดีกับแม่เขาว่าร้องเรียกนาคนาคพี่ก็วิ่งไปดูอ้าวลุงนาคโดนยิงนี่ ก็มาบอกแฟนว่าลุงนาคโดนยิงก็วิ่งไปช่วยกันโหคนดีมากเลยเท่าที่พี่รู้จักตั้งแต่อยู่นี่มาเนี่ยนะแล้วเขาเป็นคนที่รักเด็กมากเด็กเด็กในห้องแถวเนี่ย เขาก็จะรักทุกคนแบบ พี่มาอยู่นี่ลูกพี่รุ่นแรกไง ตอนนั้นพี่จะไม่ร้อง
ก็เมื่อก่อนเขาก็ชอบเล่นกับหนู เขาชอบคุยกับเด็กๆ เจอเด็กคนไหนไม่ไปโรงเรียนเขาก็จะทักเป็นอะไร แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว
การจากไปของทองนาคเสวกจินดาอาจจะสร้างคุณูปการให้คนในสังคม สนใจต่อสู้เพื่อสิ่งแวดล้อมอีกครั้ง แต่ชาวบ้านที่นี่ก็ยังเป็นห่วงว่าหลังกระแสเรื่องนี้ซาลงไป สิ่งที่พวกเขาร่วมกันต่อสู้ ก็จะถูกอิทธิพลของกลุ่มธุรกิจและอำนาจรัฐเข้าครอบงำอีกครั้งหนึ่ง